ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่ม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของตลาดหลังการบินไทยนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ใบตองพาทุกคนมาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝน เพราะว่าร้านเนี้ยยอดขายต่อวัน 2-3 หมื่นบาท ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหลักแสนเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม เขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดงขนาดนี้ตามใบตองไปเลยจ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝนตั้งอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่มซอยวิภาวดีรังสิต 22 ร้านดังที่ขายดิบขายดียอดขายเบาๆเดือนหนึ่งก็แค่ หลักแสนล่ะครับ ร้านนี้เนี่ยความพิเศษเขาอยู่ที่ไส้สูตรเฉพาะที่มีให้ลูกค้าเลือกถึง7ไส้เรียกว่าเลือกกินได้ไม่ซ้ำ7วันก็ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับมาพร้อมกับแป้งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่เหนียวนุ่มที่ใช้ถึงวันละ100กิโลกรัมทั้งหลากหลายทั้งอร่อยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจได้แบบนี้เคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรไปคุยกับเขากันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโกจุ้ยครับ
มีกี่ไส้ทั้งหมด
ลุยสวนร้านคุณฝนมีทั้งหมด7ไส้ด้วยกัน
ค่ะ 7 ไส้
มีไส้หมูนุ่มนะครับ
หมูนุ่ม
ไส้เต้าหู้เห็ดหอม
เต้าหู้เห็ดหอม
ไส้เห็ด 3อย่าง
เห็ดสามอย่าง
ไส้ปลาทูน่า
ปลาทูน่า
ไส้กุ้งเด้ง
กุ้งเด้ง
ไส้กุ้งบิ๊ก
กุ้งบิ๊ก
ไส้ปูอัดห่อสาหร่ายโนริ
ขายมากี่ปีแล้วคะอยู่
ปีนี้น่าเป็นปีที่16นะ16ปีแล้ว
งั้นถามเลยว่าอะไรคือทีเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราแตกต่างจากที่อื่น
อ๋อเรื่องเส้นเลยครับนี่นะครับ
อันนี้คือเส้นที่จะไว้ห่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเส้นที่เราสั่งทำพิเศษเส้นจะบางมากเลย
อ๋อ โอเค
เห็นไหมครับเนี่ยแล้วเราใช้เส้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ก็ประมาณ 70-80 โล
โห แล้วพวกไส้ต่างๆล่ะหมูเอยอะไรเอยใช้เยอะแค่ไหน
ครับผม ใช้เยอะฮะก็หมูนุ่มเนี่ยเราใช้วันหนึ่งก็ขั้นต่ำ20
ค่ะ
กิโล
ค่ะ
แล้วก็พวกไส้อย่างอื่นด้วยรวมๆก็ 50-60 กิโล
ซึ่งไส้ที่ขายดีที่สุดในร้านก็คือไส้หมูนุ่มสูตรดั้งเดิมนั่นเองแอบกระซิบถามสูตรจากโกจุ้ยแกก็ใจดีใจดีพาไปดูวิธีการผัดไส้ถึงในครัวโดยที่ขั้นตอนแรกก็จะผัดเห็ดหอมกับไฟกลางจนมีกลิ่นหอมตามด้วยหมูนุ่มผัดต่อไปประมาณ30นาทีพอหมูใกล้สุกก็ตามด้วยเครื่องปรุงน้ำตาลทรายผงปรุงรสซอสปรุงรสน้ำมันงาพริกไทยป่นผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันจนหมูสุกสุดท้ายก็ใส่แครอทต้มลงไปผัดต่อจนแครอทนุ่มก็จะได้ไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูนุ่มที่เด็ดของร้านแล้วล่ะครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าการห่อไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมันจะยากสักแค่ไหน
ลองไหมครับ
ลองได้เหรอคะเอาไปสิคะลองสิคะรออะไร
ได้เลยครับ เชิญครับผม
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะห่อให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ยมันจะห่อยากกันสักแค่ไหนกันเชียว นี่แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อกี้นี้ที่โกให้ดูอันนี้คือแผ่นแป้งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพอได้แป้งมาถึงเนี่ยเราก็จะต้องตัดขอบออกนะครับเพื่อจะให้เราใช้เนื้อแป้งให้น้อยที่สุด
ค่ะ แล้วพอตัดทิ้งแล้วที่เหลือล่ะคะ
ก็ไม่เป็นไรครับทิ้งไปเลยไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยยังไงนะคะน้องขา ตักหมูใส่ลงไปเยอะไหม 1 ช้อนอ่ะพอดี
ช้อนหนึ่งนะฮะช้อนหนึ่งเลยครับ
พอไหมคะ
ได้ครับ
ไว้ตรงนี้นะ
ครับ ใส่ผักกาดหอมครับผม
ผักกาดหอมอย่างนี้เหรอถูกไหมถูกไหม
ใช่แล้วก็ใช่โหระพาใช่ครับ
โหระพาหนึ่งใบ ปั๊บ
เริ่มม้วนเบาๆเบาๆเบาๆยกนิดนึงดึงขึ้นมา
ม้วนเบาๆเบาๆดึงขึ้นมา นี่ครั้งแรกในการห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอันนี้คือไส้อะไรนะคะ
ไส้กุ้งเด้งครับ
กุ้งเด้งใช่ไหมกุ้งเด้งนี่ก็ขายดีเหมือนกันเนาะเฮียเนาะแต่ว่าหนูมาถึงที่แล้วเฮียจะไม่กรุณาสอนหนูทำไส้สักหน่อยหรอคะ
ครับผม ขายดีครับขายดี อ๋อได้เลยเอาไส้นี้เลยฮะที่ขายดีเลยครับไส้กุ้งเด้งนี่แหละ
ฮ่าสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวรอดูว่าใบตองจะทำไส้กุ้งเด้งออกมายังไงเริ่มเลยค่ะ
ครับ ได้เลยครับตอนแรกก็น้ำมันครับน้ำมันพืชใส่ลงไปเลย
ใส่น้ำมันเลย
เราใส่กุ้งสด
กุ้งเลยนะคะ
ไม่มีหมูผสมเนาะ
ดูดีดูดีโอ้ อุ้ย ชูชาชูชีปรุงรสเลยซีอิ๊วขาว
นี่ ซีอิ๊วขาว นะฮะซีอิ๊วขาว
ไป
ผงปรุงรสนิดหน่อย
ค่ะ
น้ำมันงา
เวลา นี่อันนี้ที่เด็ดนะที่ทำให้แบบว่าหอม
ได้ครับน้ำมันงานี่เราใช้อย่างดีเลยใส่แครอทจ้า
เป็นผู้ช่วยที่ทำอะไรไม่ถูกนะคะ
แครอทต้มจ้า
ค่ะ
สุดท้ายพริกไทยอย่างดี
พริกไทยป่น ลงไป
ใส่เลยหอมๆครับ
เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว
ได้สูตรการทำไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของโกจุ้ยไปกันถึง2ไส้กันแล้วส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำจิ้มครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยล่ะครับแต่เคล็ดลับจะอยู่ที่ตัวเบสหลักของน้ำจิ้มนั่นก็คือน้ำเชื่อมที่โกจุ้ยเขาใช้น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวและเกลือเคี่ยวรวมกันประมาณ1ชั่วโมงทิ้งไว้ให้เย็นจากนั้นค่อยเทน้ำมะนาวสดที่คั้นไว้ลงไปผสมขั้นตอนต่อไปก็จะนำพริกจินดากระเทียมรากผักชีหั่นและปั่นทุกอย่างรวมกันจนละเอียดจากนั้นจึงเทรวมกับน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้น้ำจิ้มลุยสวนรสแซ่บสูตรเด็ดของโกจุ้ยแล้วล่ะครับ
ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะแต่ว่าใบตองไม่ได้มาชิมคนเดียวแน่นอนนะคะมีพี่ชายมาด้วยคนหนึ่งต้อนรับพี่อั๋นภูวนาถค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
ับสวัสดี
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
บอกเลยว่าเรื่องกินไว้ใจพี่อั๋นแล้ววันนี้มาแบบแน่นโต๊ะเลยปารุยงั้นเริ่มกันที่แบบ original ดั้งเดิมก่อน
ได้ครับ
อันนี้นะคะ
ปกติเผ็ดกว่านี้กี่เท่า
ก็น่าจะเท่าหนึ่ง
แป้งบางเหนียวนุ่มแล้วตัวหมูอันนี้เป็นหมูนุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับผัดเราใส่น้ำมันงามันจะมีความหอมมี texture ของความหนึบๆของหมูนะครับ
มันหอมใช่ หมูจะไม่ได้แบบร่วนอ่ะมันมีความเด้งๆหอมๆมีรสชาติอ่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับเพราะเราเอาเป็นแบบหมูที่เป็นตีจากใช้ตีลูกชิ้นนะครับเอามาผัด
เข้าใจเลยทำไมดัง
ไส้อื่น
ได้เลย
เรามาเคลื่อนตัวกันไปที่
มาบ้าง อันไหนดี
เป็นไส้กุ้งเด้งแล้วกันฮะ
โอเค
กุ้งแน่นคืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จะมีความหอมของน้ำมันงาเหมือนกัน
เหมือนกัน
มีรสชาติ
เวลาเคี้ยวมันจะเด้งๆดึงๆกรึบๆอ่ะแต่ว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติจะคล้ายๆหมูนะคะเอางี้ไส้อื่นให้พี่อั๋นลองหนูอ่ะถูกใจสิ่งนี้มากเพราะว่าอยากลองมากว่ามันแตกต่างไง
ครับ ครับ เชิญเลยครับอันนี้ไส้ปูอัดห่อสาหร่ายโนริ
เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ประมาณนั้นครับผมกัน
นี่เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นนะฮะเขากำลังอินอยู่อ่ยากมีสามีญี่ปุ่น
ใช ถูกต้อง สามีไทยก็ยังหาไม่ได้ค่ะสามีไทยก็ยังหาไม่ได้ค่ะ โอเคคือน้ำจิ้มเขาก็แตกต่างแล้วไง
ใช่ครับอันนี้ไส้ปูอัด มีวาซาบินิด
น้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิ
ใช่ใช่ครับ
ลงไปเลย
เธอกินรสจัดมากนั่นน่ะ
ใช่ หนูเป็นคนแซ่บ
เข้าใจไงทำไมไม่มี
<laughs>
ปูอัดตา
ครับ สาหร่าย
มปูอัด
ข้างในปูอัดนี้ก็จะมีเห็ดขาวด้วยจะมี texture ของความกรุบๆนะครับ
อืม
มันมีกลิ่นหอมสาหร่าย
ใช่ครับ
ความเคี้ยวแบบกรึบๆของเห็ดหูหนูขาว
ใช่ครับตัวสาหร่ายนี่เราใช้เป็นสาหร่ายโนริซึ่งสาหร่ายกินสด
แล้วน้ำจิ้มอ่ะพอมันมีวาซาบิอ่ะมันเข้ากับสาหร่ายอ่ะ
ใช่
คือไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนถึงเลือกมาทานที่นี่อร่อยดีมีประโยชน์และราคาถูกด้วย
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝนเครื่องแน่นๆมีให้เลือกกินถึง7ไส้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าตลอด15ปีที่ผ่านมาแต่กว่าจะมียอดขายเปรี้ยงปร้างและดังได้ขนาดนี้นะครับเส้นทางชีวิตของโกจุ้ยก็ล้มลุกคลุกคลานมาไม่ใช่น้อยเลยแหละครับเรียกได้ว่าหนังชีวิตดีๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้เรื่องราวของเขาผ่านอะไรมาบ้างให้น้องใบตองและพี่อั๋นคุยกับโกจุ้ยกันเลยครับ
เริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเชฟมาก่อนเหรอคะทำไมถึงมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเอง
คือตอนนั้นก็ทำงานนะฮะเราเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยเชฟเราก็อยู่ในห้องครัวนี่แหละครับ
ค่ะ อ่า
เราเลยมีความรู้สึกว่าอาชีพนี้มันก็สำหรับเรามันไม่โตอ่ะเราก็อยากจะทำอย่างอื่น
เราก็จะอยู่หลังร้านอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเราก็อยากเราทำอาหารเป็นเราก็อยากอยู่เราอยากเป็นเถ้าแก่
อยากมีธุรกิจและ
ใช่ครับเราก็เลยออกมาจากการทำอาหารเป็นพ่อครัว
ครับ
ค่ะ
มาเปิดร้านใช่ครับมาเปิดร้านขายอาหารทะเล
มาเปิดร้านอาหาร ครับ
แล้วตอนนั้นเปิดริมถนนนะฮะขายแบบรถเข็น เราขายไปสักพักเนี่ยมีคน เขาบอกเห็นเราขายดีใช่ไหมฮะเขาบอกว่าโกเอางี้ไหมเดี๋ยว
อืม
พี่ลงทุนให้ตกแต่งร้านให้เลย
อ่า
โอ้ฟังรู้สึกว่าฮึกเหิมมาก
โหเพราะตอนนั้นเราก็ไม่มีทุนนะ
ฉันจะได้เป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ๆไง
ใช่ครับเราก็ลงทุนไปเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาห้องตรงนี้แหละตรงแยกทองหล่อพอดีเลย2ห้อง
ค่ะ อืม
เขาก็บอกอ่ะเขาก็ลงทุนเขาเรียกช่างมาตกแต่งห้องอะไรเรียบร้อย
ค่ะ
ประมาณสักครึ่งทางเขาไลน์มาบอกผมว่าธุรกิจพี่มีปัญหา
อืม อืม
พี่คง ทำงานกับโกไม่ได้นะในทุนหาย
อย่างเงี้ย
เออ
ตังก็ไม่มีก็เลยโทรคุยกับพี่สาวคนโตพี่พอมีเงินไหม เขาบอกพี่ก็มีแต่บ้านอ่ะ
อืม
แกก็เอาบ้านไปเข้าแบงก์
ค่ะเพื่อเอาเงินมาให้เรา
เพื่อเอาเงินมาให้เราออกมาเป็นล้านดำเนินธุรกิจไปด้วยดี
ค่ะ
ปีหนึ่งยอดขายดีมากวันละ
อืม
4-5 หมื่นวันละเป็นแสนช่วงนั้นเราไม่ทราบว่ามันจะมีวิกฤตฟองสบู่แตก
ค่ะ
อ๋อปี
อ๋อปี40 เลย
ใช่
40
ตอนแรกคือดีๆอยู่เลย
ใช่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ทำไมคนลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง
อื
อยู่ดีคนก็จนอ่ะ
ม ใช
ใช่จนกระทั่ง
่
ไม่มีลูกค้าเลย
ค่ะ
เหรอ
ใช่ครับจากขายวันละเป็นหลายหลายหมื่นลูกค้ากลุ่มหายหมดเลย
อืม
สุดท้ายค่าเช่าไม่พอเริ่มน้ำตัดไฟตัดเจ้าของบ้านเข้ามาเขาก็จะมาเคาะประตูเรียกกันตอนเช้าแต่เราอะทำเป็นเงียบอยู่กันอยู่ในบ้าน
โห ทวงตังค์
ก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ทำเหมือนว่าไม่มีคนอยู่
ไม่ตอบ ใช่มีคนบอกเฮียเฮียเขามาทวงค่าเช่าทำไงดี นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเพราะเราไม่มีอะฮะเราไม่มีเงิน
มันคือเหมือนตอนนั้นมันมืดแปดด้านเลย
แย่มากครับ
ถึงขั้นตัดน้ำตัดไฟแล้ว
โอ้ไปสุดขนาดนั้นละแ
ใช่ครับจน
อ่ะ
ปลว่าเรายื้อนานนะเนี่ย
กระทั่งแบบ ยื้อนานจนแบบต้องปิดร้าน
โอ้โห
แล้วตอนนั้นก็ต้องส่ง เงินให้ธนาคารด้วยส่งหนี้ด้วยอารมณ์ตอนนั้นมีความรู้สึกแบบ
ส่งหนี้ด้วย
คือตอนนั้นก็แบบเดิน กลับบ้านคนเดียวทำไมบ้านมันอยู่ไกลจังแล้วหนาวจังวันนั้นมันหนาวมากเดิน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 ไปจนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับมาตามหลังผม ผมได้ยินเสียงเขามาบีบแกแป้นแป้นแป้นเขาเรียกผมเฮียเฮีย ผมก็หันไปอ้าวแฟนผมเอง
อ๋อ
เฮียทั้งรถ พาผมกลับบ้านผมก็ รู้สึกว่าไม่มีใครตอนนั้นอะเราขยันขนาดนี้แล้วเราก็ทำงานเยอะจังทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะฮะเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวด้วยทำแต่งานเหนื่อยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วเราทำไมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วสำคัญเรามาดึงพี่สาวให้เดือดร้อนไปด้วย
อืม ค่ะ อืม
เรื่องสำคัญตรงนั้นนะ
ในโมเมนต์แบบนั้นนะมันคิดโทษตัวเองได้ทุกอ่ย่าง
ใช ใช่
พี่สาวก็โดนทางแบบพี่เขยต่อว่ามาอะไรเราก็เสียใจที่ทำให้ผู้มีพระคุณของเราไปเดือดร้อนผมก็ไปนั่ง
อ๋อ
อยู่ในห้องคนเดียว ตัวเขาเองเขาบอกเขาพยายามเคาะประตูบอก เฮียอย่าคิดอะไรเยอะนะต้องสู้ต่อ มันอยู่ในใจผมตลอด
อืม
แต่ในตอนนั้นมันคิดน่ะ
มันคิด
มันวูบนึงอ่ะขึ้นมาแหละ
ในช่วงเวลาตอนนั้นพี่สมว่าอย่าอยู่เลยผมจะกินยาตายเลย อย่าให้เป็นภาระคนอื่นเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันผิดแต่คิดผิดมากเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย
หรอ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราหลุดออกมาจากความคิดที่คิดจะฆ่าตัวตายได้
อืม
ก็ฝนนี่แหละครับ แฟนผมเฮียต้องสู้นะ
อืม
ถ้าเฮียไม่สู้แล้วฝนจะอยู่ยังไง
อ๋อ
ก็โอเค ผมก็วันก็ เอาวะพอดีผมมาเจอพี่สาวอีกคนนึงเขาขาย gift shop อยู่ที่ตลาดนี้พอดี
อ่า
อ่าฮะอ๋อที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ที่นี่เลยเหรอคะ
ที่ตลาดหลังการบินไทยเนี่ยเหรอ
แต่ตอนนี้ ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าคนเยอะนะมาลองดูไหม
อืม อืม
อย่าเพิ่งทำอะไรเขาก็รู้ว่าผมไม่ดีแล้วพี่สาวผมก็เลยเอาวะ
ค่ะ
อีกสักตั้ง
ลองอีกสักตั้งหนึ่ง พี่เดี๋ยวผมไม่มีเงินนะเอาเงินพี่ไปก่อนก็เลยเริ่มตอนนั้นมาขายบะหมี่เป็ดย่างเกี๊ยวกุ้งคนเยอะมาก
อ่า
ขายได้และขายดีด้วย
อ่า
เราก็ว่าเฮ้ยมันก็มีแรงกำลัง
อ๋อเหมือนที่นี่ยังไม่มีบะหมี่แบบนั้นขายก็เลยขายดี
ใช่แล้วใช่เป็ดย่างไม่มีใช่ของเดิม
อ่าใช้หมดยัง
ก็เกือบหมดแล้ว
อ๋อขายไปด้วย
เครดิตดี
โอเคโอเค
ใช้หนี้ไปด้วย
เครดิตพอขายเป็ดขายอะไรได้ประมาณสักปี2ปี3ปี ก็ดีนะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหา
ค่ะ
ปัญหาอะไรฮะ
กับภรรยา
อ้าว
มันใจหายแล้วเขาก็แบบเขามาขอหย่าเขาบอกขอหย่าเรา
แยกทางกันกับภรรยา
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็คือทำทั้งร้านบะหมี่ แล้วก็ทำทั้งลุยสวนแล้วลุย
อืม
ครับ
สวนเริ่มแล้วถูกไหมฮะ
เริ่มแล้วก็มาพอตอนหลังก็ไม่ได้ยุ่งกับบะหมี่แล้ว
อ๋
เราก็เริ่มมา
อ๋อ
อ
เต็มตัวกับธุรกิจของเราแล้ว
ค่ะก็คือขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาอีก3 ปี
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็เกิดเรื่องราวกับภรรยาขึ้นเหรอ
คือมันขายไม่ดี
เพราะฉะนั้นแปลว่าในตอนแรกที่เราทำอ่ะพูดง่ายก็คือมันขาดทุนอยู่มันเจ๊งอยู่
ชูขาดทุนอยู่
เราดึงเงินเขาอยู่
ถูกต้องแล้ว
เราก็เลยเหมือน
ถ้าให้ผมสรุปคือเขารู้สึกว่า เราดันทุลังอีกแล้ว
ใช่
อ๋
ใช่ครับจะทำ
และกำลังจะเสี่ยงกลับไป
อ
ใช
เจ๊งอีก่แล้ว
ใช่ความรู้สึกเขาแบบนั้นจะทำอะไรกันนักกันหนาอะไรประมาณนี้
อืม อ่า
ว่าคุณแม่ทางฝ่ายผู้หญิงเขารู้สึกไม่ค่อยมายกับเราแล้วเขาไม่ค่อยอะไรกับเราแล้วเหมือนไปทำลูกสาวเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นเราออกมาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาแยกออกมา
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเราแบ่งธุรกิจกันเหรอฮะ
อืม
ถูกต้องตอนนั้นเริ่มแล้ว
ก็คือ อดีตภรรยาคือคุณฝนไปทำบะหมี่
ใช่ ใช่ผมก็ยกร้านให้เขาไป
แล้วเราก็
ให้เขาอ๋อให้
ดูแลเลย
ซึ่งก็อยู่ที่นี่
เขาดูแลบะหมี่ค่ะ
อยู่ที่นี่ด้วยทุกคนจะมาถามหมดว่าเอ้าคุณฝนอยู่ไหนอ๋อผมว่าเป็นอดีตภรรยาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนอ๋อไม่เปลี่ยนฮะมันเป็นแบรนด์ร้านไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ชื่อติดร้านแล้ว
มันเป็นแบรนด์ร้านไปแล้วเราก็ถือว่าไม่เป็นไร
ค่ะ โกเองสถานะตอนนี้คือ
โสดครับ
โสดสนิทนะคะ
แล้วมองหาใครอยู่ไหมฮะ
อืม
ผมว่าแบบถ้ามีหาเรื่องอ่ะว่ามันเหนื่อยเราทำงานเยอะ
อืม เออคือบางคนเขารู้สึกว่าอยู่แบบนี้สบายกว่าเพราะว่าทำมาหากินหาเงินได้แต่ว่าไอ้จุดที่มันจะแบบบูมขึ้นมาเฟื่องฟูขึ้นมาได้เนี่ยบางทีมันก็ต้องพึ่งเรื่องราวของความเชื่ออยู่บ้าง
ใช่ อ๋อใช่ผมมีครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งที่ผมนับถือท่านมากซึ่งในคอผมนี่แหละที่ผมใส่เขาอยู่
ค่ะ อ๋อห้อยเลย
ครับหลวงปู่หมุนวัดบางจาก
ค่ะทำไมเราถึงศรัทธาใน องค์ท่าน
ก็ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองของนะฮะ
อืม
ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมสาธุเลยผมอยากได้เงินแสน
นึกในใจเหรอหรือพูด
นึกในใจจนกระทั่งมาอีกประมาณ2 วัน 3 วันมีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งหน้าร้านผมประมาณตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
เขาก็มามองร้านนานจังเลยมามองร้านมองเราก็เขาสักพักผมก็นั่งทานข้าวเขาเดินมาหาผมเขาบอกว่า
ค่ะ
คุณเป็นเจ้าของร้านลุยสวนใช่ไหมครับ
อืม
สูตรนี้ขายไหม
ฮะ ขอซื้อสูตร
ใช่โกจะขายเท่าไหร่ ตอนนั้นก็พูดปากเร็วไปหน่อยโอ้ผมขาย200,000ผมขอลดหน่อยได้ไหมโอ้โหใจเต้นตุบตับตุบตับแบบเอาแล้วกูได้ตังค์แน่
อ่า อ่า
ในใจผมขอ150,000ได้ไหม รีบเลยครับรออะไร
รออะไรล่ะคะ เอาเลย 150,000ลดเลย
เอาเลย
จริงๆเรื่องแบบนี้เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ครับ
ก็ได้เป็นเรื่องความเชื่อก็ได้
อืม เป็นจังหวะ
ครับ
แต่จะมองว่าจริงๆมันเป็นจังหวะ
ก็ได้นะ
ครับ
จะมองว่าเป็นความบังเอิญหรือจะมองว่าจริงๆแล้วก็เพราะอร่อยไง
อืม ใช
ครับ
มั่ นมองทุกอย่างก็ได้
ถ้าไม่อร่อยคงไม่มีใครคิดจะอยากได้สูตรของโกนะ
แต่ผมถามนิดนึงในใจเราตอนนั้นน่ะนึกถึงที่อธิษฐานไว้ป่ะ
โอ้ยผมรีบไปเช่าพระหลวงปู่มาใส่เลย
แวบเลยป่ะ อ๋อ
ครับหลักหมื่นเลยนะนี่แหละครับที่ผมศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งทางใจผมครับ
อืม ค่ะอ่ะสุดท้ายให้โกฝากร้านเลยเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักชื่อแต่อาจจะยังไม่เคยมาทานด้วยตัวเอง
ครับ
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝนนะครับอยู่ตลาดลุงเพิ่มนะครับหลังการบินไทยสำนักงานใหญ่065นะครับ154 6595 6ใช่ครับ
ค่ะสะดวกสบายมากๆเลยวันนี้ขอบคุณโกจุ้ยนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
น่าจะเป็นแรงบันดาลั
ครับ
บ
ใจให้กับใครหลายๆ
ขอบคุณครับคุณอันครับ
ขอบคุณครับ
คนเนาะ